สิบเก้า ข้อคิดจากหนังสือพลังพลิกชีวิตของกิจวัตรยามเย็น หนึ่ง ตอนเย็นเวลาอิสระที่ใช้เพื่อตัวเอง สอง ถ้าจดจ่ออยู่กับปัจจุบันไม่นับเวลาทั้งหมดแบบเหมารวมกัน เราก็จะมีเวลามากกว่าเดิม สาม หากรู้สึกว่ายังมีเวลาเหลือเฟือ ประสิทธิภาพในการทำงานจะลดลง ยิ่งมีเวลาอิสระมาก ยิ่งต้องมีความยับยั้งชั่งใจสูง สี่ จงทำในสิ่งที่อยากทำให้มากเท่าที่อยากทำ ห้า มนุษย์เราอ่อนแอและแข็งแรงมากกว่าที่คิด สถานการณ์คับขันอาจผลักให้เราแสดงพลังพิเศษออกมาก็จริง แต่ก็อาจผลักให้เราล้มกลิ้งได้เช่นกัน หก เมื่อตอนเย็นเปลี่ยนไป ตอนเช้าก็เปลี่ยนไปด้วย เจ็ด ให้ตัวเองเป็นศูนย์กลางของงานและชีวิต แปด เมื่อใดที่ทำสิ่งที่เราเป็นคนเลือกและรับผิดชอบด้วยตัวเอง โดยไม่หวั่นไหวไปกับสายตาหรือคำพูดของผู้อื่น เราจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างแท้จริง เก้า เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ย่อมสำเร็จได้จากการกระทำเล็กๆ สิบ ไม่ว่าจะทำแล้วสำเร็จหรือทำแล้วล้มเหลว ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ผลลัพธ์ของการลองทำมีเพียงสองทางเท่านั้น คือไม่ล้มเหลวก็สำเร็จ ไม่ทำต่อไปก็ล้มเลิก สิบเอ็ด ไม่คิดเยอะและทำให้เร็ว สิบสอง หยุดคิดในหัวแล้วเขียนออกมาเพื่อคลายความกังวลนั้น สิบสาม สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับมนุษย์คือการรู้จักและเปลี่ยนแปลงตัวเอง สิบสี่ เวลาทำก็ทำ เวลาเล่นก็เล่น สิบห้า ความเรียบง่ายช่วยลดความกังวลใจที่ไร้สาระ สิบหก จงระวังสิ่งที่ทำให้สิ้นเปลืองเวลาด้วยข้ออ้างว่าเพื่อเตรียมพร้อม สิบเจ็ด ถ้าอยากทำได้อย่างสม่ำเสมอ จงทำให้เป็นกิจวัตร สิบแปด ขั้นตอนในการสร้างกิจวัตร สาม ข้อ หนึ่ง การทำให้เล็กๆ สอง การทำซ้ำๆในเวลาเดียวกันทุกวัน สาม การอดทนให้ได้ตามกำหนดเวลา สิบเก้า จงทำให้สนุก แม้ต้องใช้วิธีแบบเด็กๆก็ไม่เป็นไร ขอบคุณครับ